สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับพวกเราทั้ง 8 คนนะครับมาจากซีรีส์ทฤษฎีรักนะครับ
เป็นยังไงตอนนี้อัปเดตหน่อยซิถ่ายทำไปถึงไหนแล้ว
อ๋อ ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่ครับ ได้ประมาณ 9 ไม่ไปถึง 90 60 ครับประมาณ 60%แล้วครับผม
แล้วเป็นไงพอทำงานร่วมกันเป็นยังไงบ้าง
โอ้ยก็สนุกครับ แต่ละคนต้องบอกว่า energy ล้นเหลือมากครับผม แล้วก็คือมีทั้งแบบความเกรียนความฮากันได้แบบโอ้ทุกคนมากครับ มันมากกองนี้ครับผม
แล้วคู่อื่นเราเป็นยังไงมีอะไรจะเมาบ้างไหม
มีใครอยากเมาไหม
ก็เมาส์ถึงคู่อื่นแล้วกันเนาะทุกคู่ก็มี moment ที่แตกต่างกันไปนะครับในความเป็นตัวเองแล้วก็ในบทบาท ทุกคนสนุกแล้วก็น่ารักมากทำให้เราเนี่ยทำงานกันง่าย แล้วก็ คิดถึงกันมากๆในการแบบถ่ายทำอยากจะเจอกันบ่อยๆนะครับไปคู่อื่นบ้าง
อ่ะของคู่
พูดเลยครับ
คู่นั้นล่ะมีเด็ก
พูดเลย
คู่ของผมนะครับก็จะพิเศษกว่าคู่อื่นครับก็คือมีเด็กน้อย <laughs> แล้วก็อยู่นอกมหาลัยนะครับ ก็ขอเมาส์นิดนึงครับว่า ซนมาก
ใช่
<laughs> ใช่ครับน้องก็ซนมากนะครับ แต่ว่าน่ารักมากนะครับ ก็เล่นเก่งมากนะครับ แล้วก็ทุกคนในนักแสดงทุกคนก็เป็นกันเองมากครับ แบบทำงานแล้วสนุกครับไม่เคยรู้สึก เหนื่อยหรือว่าอะไรเลย เพราะว่าเวลาเราอยู่ด้วยกันเนี่ยมีแต่ความสนุกแล้วก็เสียงเฮฮาครับใช่
เป็นยังไง
ครับ ก็คู่ผมไม่มีอะไรเลยนอกจากความเกรียนทั้งสองคนเลยครับ
ใช่ครับ
ก็ ส่วนเรื่องของการแสดงก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับ ที่ให้คำแนะนำเป็นอย่างดีมากนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่แบงค์ด้วยเพราะว่าปกติทุกวันนี้ก็คุยกันอยู่แต่กับพี่แบงค์นะฮะมีแต่เรื่องไร้สาระทั้งนั้นเลย
อ๋อ คือไม่รักกันแล้ว คนอื่นไม่รักแล้วเหรอรักไหม
<laughs> รักครับรักทุกคน
ยังรักกันอยู่โอเค ก็มีอะไรก็ช่วยเหลือกันตลอดครับในกอง ใครเหนื่อยใครท้อเราก็ support กันตลอดครับผม
ยกเว้นเรื่องเงิน
อ่ะงั้นให้ขิงหน่อยซิให้เราขิง เราเด่นกว่าคนอื่นยังไง
คู่เรานี่ซาดิสสุดเลยนะ
อ๋อคู่ของผมมันจะเป็นแนวแบบ ซาดิสกันนิดนึงครับ กว่าจะลงเอยกันได้ก็มีความกระแทกกระทั้นกันนิดหน่อยฮะ
ผ่านมาหลายเรื่องราว
ผ่านมาหลายเรื่อง
ผ่านมาทั้งเราก่อนแล้วไปนี่แล้วไปนี่
ใช่
จบที่นี่
คุณ
เรียกได้ว่าคู่เราขายความสนิทอ่ะเอาคู่ต่อไปข้างนี้ขายอะไรคะ
คุณขายอะไรฮะ
จัดไป
ผมขายเด็กครับ เด็กนี่หมายถึงลูกนะครับ หมายถึงลูก
ขายเด็กขายเด็ก
เพราะว่าคู่ผมเนี่ยจะมีลูกตัวน้อยๆขึ้นมาครับ แล้วก็อยู่นอกรั้วมหาลัยนะครับ จะได้ดู อะไรใหม่ ๆ ที่ไม่ได้อยู่ในรั้วมหาลัยนะครับ ในคู่ของผมนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ
ใช่
ถ้าอย่างนั้นคุณอยากท้าชนของคู่ไหน
ก็เจอลูกของผมได้ครับ ลูกของผมอะ
เอาเด็กมาสู้
เอาเด็กมาสู้ครับ ใช่ครับ คือทุกคนทุกคู่เนี่ยสามารถเจอลูกผมได้นะครับเพราะพวกผมเนี่ย train มากับมือ
ใช่ ใครแบบใครก็ได้อะครับ ใครก็ได้ ไม่ใช่ไม่ใช่
สงสัยอินกับรางวัลมากไป
คู่เราใช่ไหมครับ ต้องบอกเลยว่าคู่เราเป็นยังไงครับ
เป็นขายความแบบ sportman ครับ เป็น คนเตะบอลด้วยกันเนาะ
หนุ่มมาดแมน
จะขายซิกแพคว่างั้น
อุ้ย คู่เราต้องบอกว่ามันแซ่บจริงๆนะ
เรียกได้ว่าโหใช่ไหม
ไม่ได้ขิงนะไม่ได้ขิง
คือไม่ได้ขิงนะ
ไม่มี
แต่แบบว่าช่วงบนผมไม่เหลือเลยในเรื่องเนี้ย ต้องรอดูว่าคู่เราเนี่ยแตกต่างยังไง คู่อื่นอาจจะแบบว่าอ่อนโยนสนุกหวานๆครอบครัวความรักซาดิส ของเรานี่รุนแรงไปเลยดีกว่า ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ฝากติดตามคู่เรานะครับผมแล้วก็ปราบไทยเคนโอมนะครับ
ฝากติดตามพวกเราด้วยครับ
มาถึงคู่สุดท้ายละ
นี่ ผมกำลังจะบอกเลยว่าคู่รหัสคนโปรดอ่ะให้ alert ขิงดีกว่านี่เขาขิงเก่งต้องให้เขาขิง
จริงๆอ่ะคู่ของผมเนี่ยคือมีแต่ความสนุกอยู่แล้วเพราะว่าใน mood ของรหัสคนโปรดอ่ะจะมีแต่เสียงหัวเราะเสียงความมีฮาครับเพราะว่าพอเวลาเข้าซีนอ่ะ มวลความสนุกทุกอย่างมันรวมอยู่ที่คู่เราอยู่แล้วเราไม่ต้องไป ยุ่งกับคู่นู้นคู่นั้นคู่นี้แค่ดูพวกเราสองคนแค่นี้ มันก็สนุกแล้ว ไม่ต้องแบบ ไปต้องไปซีเรียสดราม่าแทนอันนี้มีแต่ความเฮฮาอยู่แล้ว
เรียกได้ว่ายืนหนึ่ง
ยืนหนึ่งในเรื่องความสนุก ถ้าเรื่องหุ่นเดี๋ยวเจอโดมเดี๋ยวเจอโดม เคนนี่ นิดเดียวซิกแพคเป็นลอน
เรื่องอะไรมันครบรสใช่ไหม
อันนี้โดมไม่มีเลยเราไม่แข่ง
พอแล้ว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 
โชว์เองอ่ะ
ผมไม่โชว์เองเดี๋ยวรู้เรื่อง
เดี๋ยวก็เห็น
เดี๋ยวรู้เรื่องเลย
คุณไม่ขายคุณขาวอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเราขาวอยู่แล้วไงเราไม่ต้องไปข่ม มันบอกไว้บุคลิกอยู่แล้ว
ผมจะบอกว่าเวลาถ่ายซีนกลางคืนเนี่ยที่เป็น love scene อ่ะปกติเนี่ยเขาจะต้องมีแบบพวกทีมไฟมาเซตไฟ set reflect ใช่ไหมคู่ผมนี่ไม่ต้องเซตไฟนะแค่นี้ก็ขาวพอแล้วไฟไม่ต้อง
อย่างนี้นะ
ถ่ายภาพโอโม่
บูลลี่ปิดคนผิวเลย
บูลลี่คนอื่นอยู่ของพวกผมนี่ไม่ต้องเซตไฟเลยฮะ
ทำไมฮะ
ผมยืนถอดเสื้อปั๊บนี่ถ่ายตะวันได้แบบทั้งคืน
ขาวขาว
เฮ้ยมีอะไรจะขิงบ้างเคน
คือจริงๆก็ต้องบอกถึงความครบรสแล้วกันที่แบบทุกคนแบบมีจุดเด่น คือไม่ได้อยากจะขิงนะแต่แบบว่า มันครบจริงๆอ่ะทุกคนไม่ควรพลาดเพราะว่ามีทั้งแนวนี้แนวนี้มัน พลาดไม่ได้จริงๆนะครับกับพวกเราทฤษฎีรักนะครับ
เรื่องหุ่นคุณขิงเขาหน่อยดิ
เขาขิงไปแล้วขิงไปแล้ว
ผมก็ไม่อยากจะถอดเสื้อตรงนี้นะฮะ โอเค
งั้นฝากซีรีส์เลยค่ะ
โอเคครับก็ยังไงก็ฝากซีรีส์ทฤษฎีรักนะครับหรือว่า thetheoryseries นะครับไว้กับอ้อมอกอ้อมใจของแฟนคลับทุกคนนะครับรับรองว่าเรื่องของเราเนี่ยมีทั้งหวานน่ารักเฮฮาดราม่าแล้วก็ความแซ่บให้ได้รับชมกันแน่นอนครับผมรับรองว่า พวกเราทุกคนนะครับแล้วก็ทีมงานจะทำให้เต็มที่ที่สุดกับการถ่ายทำที่เหลือนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูผลงานพวกเรากันครับผม ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตค่ะ